ประวัติโรซาเลีย ประวัติโรซาเลีย ตัวมัมวงการละตินป็อป ร่วมฟีทเพลงใหม่ ลิซ่า เรียกได้ว่าในขณะนี้ไม่มีอะไรฮอตไปกว่าเพลง New Woman ของลิซ่า ที่ล่าสุดปล่อยมาเพียงหนึ่งวันยอดทะลุ ยี่สิบห้า ล้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ได้สาวโรซาเลียร่วมฟีเจอริ่งพร้อมโชว์ความสวยแซ่บในเพลงนี้ด้วย ซึ่งทำให้หลายคนเห็นแล้ว ก็คงได้อยากรู้จักว่าโรซาเลียมากขึ้นนั่นเอง มาทำความรู้จักโรซาเลียตัวมัมวงการเพลงละตินป๊อปที่ไม่ได้มีแต่ความสวยปังเท่านั้น แต่ยังมีผลงานที่น่าทึ่งทั้งด้านเพลงและการแสดงอีกด้วย โรซาเลียคือใคร โรซาเลีย วิลา โตเบล่า เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน คศ หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่เมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน โรซาเลียมีความชื่นชอบในการร้องเพลงตั้งแต่อายุ แปด ขวบ เธอฝึกฝนการร้องเพลงต่อมาเรื่อยๆ จนเมื่ออายุ สิบสาม ปี เธอเริ่มมีความชื่นชอบในแนวเพลงฟลาเมงโก จึงศึกษาเกี่ยวกับแนวเพลงนี้อย่างจริงจัง ปัจจุบันโรซาเลียเป็นนักร้องแนวละตินป๊อปที่มีผลงานและรางวัลการันตีความสามารถอยู่มากมาย เส้นทางนักร้องของโรซาเลียได้เริ่มเป็นที่รู้จักในปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านการเข้าร่วมประกวดร้องเพลงในรายการ ทูเซคูเวเล ด้วยอายุ สิบห้า ปี ขณะที่ประกวดเธอได้ร้องเสียงสูง ส่งผลให้เส้นเสียงของเธอเสียหาย จนต้องได้รับการผ่าตัด ถึงแม้นี่อาจจะดูเหมือนว่าเรื่องโชคร้าย แต่มันก็ทำให้เธอเรียนรู้วิธีร้องเพลงให้เหมาะกับเนื้อเสียงของตัวเอง ต่อมาในปี สองพันสิบแปด เธอได้ปล่อยซิงเกิลแรก Malamente ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากและกลายเป็นหนึ่งในเพลงบิลบอร์ดยกย่องว่าเป็นเพลงแห่งศตวรรษ เธอได้สานต่อความฝันความปังด้วยการปล่อยอัลบั้ม El Mejor ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ซึ่งเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งของชาร์ตละตินป๊อปอัลบั้ม โรซาเลียคว้ารางวัลแกรมมี่อวอร์ดด้วยความสามารถของเธอทำให้คว้ารางวัลแกรมมี่อวอร์ดถึงสองรางวัลในสาขา Best Latin Rock และ Urban Alternative Album นอกจากนี้โรซาเลียยังได้รับรางวัลละตินแกรมมี่อวอร์ดถึง สิบเอ็ด รางวัลเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Best New Artist Best Alternative Song Best Urban Fusion Best Urban Song Best Contemporary Pop Vocal Album Album of the Year Best Short Form Music Video Best Urban Song Variety Best Overall Fashion Performance Best Recording Package Best Alternative Music Album Motomami และ Album of the Year Motomami เส้นทางนักแสดงของโรซาเลีย เธอก็มาจากสายดนตรีเปรี้ยงป้าง และเส้นทางนักแสดงก็ปังไม่แพ้กัน โดยได้เริ่มแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Pain and Glory ผลงานผู้กำกับของรางวัล ผลงานของผู้กำกับเจ้าของรางวัลออสการ์ เปโดร อาโมโดวา ในปี สองพันสิบเก้า ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมจากประเทศสเปนในปี สองพันยี่สิบ และล่าสุดเธอก็ได้ร่วมงานเพลงกับลิซ่า ลลิสาโมโนบาลของเรา ในเพลงล่าสุดที่ลิซ่าได้ปล่อยมาก็คือเพลง New Woman นั่นเอง และก็ยอดถล่มทลาย หนึ่งวัน ยี่สิบห้า ล้านกันเลยทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ